พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องยายกะตาพาไป วันนี้เราจะพาไปเที่ยวจังหวัดสมุทรสงครามกันครับ วัดบางกุ้ง หรือว่าค่ายบางกุ้ง ตั้งอยู่ที่บางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม ตามประวัติกล่าวไว้ว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ช่วงพศ สองพันสามร้อยแปด กองทัพพม่ายกเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยา ก็เป็นเหตุให้สมเด็จพระเจ้าเอกทัตรับสั่งให้หัวเมืองปากใต้ ยกกองทัพเรือ มาตั้งค่ายสร้างกำแพงล้อมวัดบางกุ้งที่ตำบลบางกุ้ง ก็เลยได้ชื่อว่าค่ายบางกุ้งมาตั้งแต่บัดนั้น จุดเด่นความสวยงามของวัดบางกุ้งนี้ ที่แตกต่างจากวัดอื่นก็คือโบสถ์ปกโพ ที่เห็นเป็นต้นไม้ปกคลุมโบสถ์คือมีต้นไม้อยู่สี่ชนิด ก็มีต้นโพต้นไทรต้นไกรและต้นกลาง ถือว่าเป็นโบสถ์ต้นไม้แห่งเดียวในประเทศไทย และคาดว่าน่าจะมีอายุมากกว่า สองร้อย ปีเลยนะครับ ในครั้งนี้ที่พามาชมนะครับ เราก็จะมาชมบรรยากาศมาอัปเดตมาดูกันที่ว่าปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง
บริเวณลานวัดที่จอดรถ วันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชาพอดี รถเยอะมากครับ นักท่องเที่ยวประชาชนมาเที่ยวกันเยอะ
ตรงกับวันที่หนึ่งสิงหาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พอดี ภายในโบสถ์ปกโพนี้ ประดิษฐานองค์หลวงพ่อพุทธมณีนิน เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เคารพบูชา เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย สร้างตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย มีประชาชนทั่วไปมากราบสักการะบูชา ล่าสุดมีประชาชนชาวบ้านมาขอพร ขอโชคขอลาภ ก็ได้สมหวังกันไปหลายอย่าง ก็เป็นข่าวนะครับ ในช่วงปัจจุบันนี้ ภายในโบสถ์ก็ยังมีจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามเก่าแก่มาก แสดงเรื่องราวทางพุทธประวัติด้วยครับ เดี๋ยววันนี้เราไปชมบรรยากาศโดยรวมของวัดกันนะครับ จะเป็นวิธีการเข้ามากราบบูชา ซึ่งปัจจุบันมีประชาชนมาแน่นมาก มีประชาชนมาเยอะมาก ก็จะยากนิดนึงกว่าเมื่อช่วงสมัยก่อนนั้นนะครับ แล้วก็ชมบริเวณวัด ชมสถาปัตยกรรม ชมประติมากรรมอะไรต่างๆที่ภายในวัดมี และสามารถชมสวนสัตว์ภายในวัด ไปชมปลาที่ท่าน้ำ ให้อาหารปลา ก็หลากหลายนะครับ เดี๋ยวเราชมกันไปตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ
นะเพราะว่าก็ติดสามงานที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามก็ลงพื้นที่ทั้งสามงานเลยถ้าประชาชนเยอะพอผู้ว่ามาต้องบังคับคนที่ต้องไปติดคลองอีกต้องคอยโอกาสให้เขาเข้า เออบางบางท่านก็หัวเราะบางท่านก็ยิ้มเรื่องจริงนะครับ
อีกมุมหนึ่งก็มีองค์จำลองขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสิน ก็มีประชาชนมากราบสักการะมาขอพรกันไม่ขาดสายเหมือนกันครับ มุมมองของพระอุโบสถในช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝน ต้นโพต้นไทรต้นไกลต้นกลางที่ปกคลุมอยู่ก็จะเขียวชอุ่มสวยงามครับ จุดแลกเปลี่ยนดอกไม้มาลัยธูปเทียนทองเพื่อไปกราบสักการะองค์หลวงพ่อ จุดถ่ายรูปบริเวณด้านหน้าพระอุโบสถซึ่งปัจจุบันไม่สามารถเข้าไปถ่ายรูปภายในพระอุโบสถได้แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็เก็บภาพภายในพระอุโบสถมาได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกับอีกโซนหนึ่งของวัดครับโซนของฝั่งแม่น้ำแม่กลอง
ไปพร้อมแล้วเดินทางได้เลยไปไปริมน้ำกันเร็ว ไปริมน้ำกัน
เดี๋ยวเราเดินทางข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งของวัด ซึ่งเป็นโซนของแม่น้ำนะครับก็จะมีสวนสัตว์ย่อมๆไปเลี้ยงปลาไปดูสัตว์กัน ระหว่างเดินไปก็มีของขายครับเป็นประเภทพวกผลไม้ของฝากเป็นน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวซึ่งจะโดดเด่นในแถวละแวกดำเนินสะดวกหรือเขตของสมุทรสงครามนี้สำหรับให้ชาวบ้านสำหรับให้ครอบครัวซื้อไปฝากกันได้ครับ
มีทางลัดซอกเล็กๆครับ เนี่ยเดี๋ยวเดินเข้าประตูเล็กๆไปยังท่าน้ำกัน นี่ครับ บริเวณด้านใน อีกโซนหนึ่งของวัด มีสวนสัตว์เล็กๆให้เด็กๆมาเที่ยวชมได้เลย มีอูฐมีม้า ให้อาหารปลาก็ได้ครับ มีผักมีผลไม้มีอาหารปลาให้แลกเปลี่ยน โอ้ผักบุ้งเพียบเลย ผลไม้ดอง เดี๋ยวไปดูโซนให้อาหารปลากันครับ ไปดูท่าน้ำกัน มีศาลาท่าน้ำ มีมินิมาร์ทเล็กๆอยู่หน้าท่าน้ำ มีก๋วยเตี๋ยวโบราณด้วยนะก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวไปดูบรรยากาศท่าน้ำกันนะครับแม่น้ำแม่กลอง นี่นะครับเป็นจุดท่าเรือ จะมีนักท่องเที่ยวมาขึ้นที่ท่าเรือนี้ ตามสมควรนะครับในทุกๆวัน นะครับมาแล้วครับหนึ่งลำครับ เป็นนักท่องเที่ยวครับ
มีหุ่นทหารยามหน้าตาคุ้นๆนะครับอยู่หน้าซุ้มประตูวัด เดี๋ยวลงไปชมวิวแม่น้ำกัน
นี่ครับจุดบริเวณแม่น้ำแม่กลอง ไปแล้วนะครับเรือ ทางด้านเหนือน้ำนี่จะไปทางราชบุรีนะครับ ด้านฝั่งโน้นก็เป็นของเขตสมุทรสงครามเหมือนกันครับ นะครับทางนี้จะล่องน้ำออกอย่างสมุทรสงครามจังหวัดสมุทรสงครามออกอ่าวไทยครับ เดี๋ยวเราดูปลากันนะครับมีไหมครับปลา ปลาก็ไม่มากเท่าไหร่
คนนี้ก็คุ้นๆนะครับทหารยามมีอยู่ด้วยกันสองคน เดี๋ยวแวะชมไก่ชมกวางกันหน่อยครับ
โซนสวนสัตว์นะครับ
เดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินทางกลับกันแล้วนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่ชมมาถึงจุดนี้ รบกวนช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของช่องยายกะตาพาไป สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ
มาแล้วสบายใจ ไม่ใช่ว่าเออ โทเป อสสมแล้วก็เป รอรัก